มันมาผู้เดียว มันก็
ไปได้อยู่เนาะ
ช่วงนี้ใครเด้ มันฝึกขึ้นล้อน่ะ
เออ
ก็ให้เพิ่นมันฝึกขึ้นล้อให้มันแข็งแรงเด้สิ
อืม
อือฮึ
เออ
มันมาผู้เดียว มันก็
ไปได้อยู่เนาะ
ช่วงนี้ใครเด้ มันฝึกขึ้นล้อน่ะ
เออ
ก็ให้เพิ่นมันฝึกขึ้นล้อให้มันแข็งแรงเด้สิ
อืม
อือฮึ
เออ เออสบายดีโลสบายดี
สบายดีสบาย
สบายดีทุเป็นบ่นบเป็นบ่เป็นอยู่เนาะ สบายดีเออเป็นอะไร ช่วงนี้น่ะ <laughs> มัดมุงติ
ฮะ
มัดเพิ่นมัดมุงติ เมื่อกี้น่ะเพิ่นมัดมุงอยู่เนาะ
แม่น
<laughs>
นี่มันยากเอายากเนี่ยมัน
เอ
ว่าแต่ก็
อ บ่ได้มาห้าไล่มือเออพอดี ก็เห็นอยู่อัน ลงเฟซลงหยังหั่นน่ะเออก็พอดีก็นั่นแด้แล้วมื้อนี้ก็มานี่ก็ สิไปสวน แล้วก็เลยมาแวะลิ้นนำน้องโลนี้เบิ่งเป็นจั่งใดบ่เจ็บบ่ไข้หยังในช่วงนี้น่ะ
ช่วงนี้แต่บ่เป็นหยังช่วงอันอาทิตย์ก่อนนั้นไป
อ่า
เจ็บแข้ว
เจ็บแข้ว
อืม
โอ้เจ็บแข้วตลอดเนาะ
สบายอยู่ว่าบอกว่า
เราแปรงฟันผู้เดียวบ่ได้ติ
บ่มีบ่มีแข้วทูเลย
เออ
แข้วแบบว่ามัน ชินหุ้มมันล่ะแต่ว่ามันหะเรามีแต่บอนหะมันสินะมีแต่ห้อยมันสินะ
อื ม
แล้วบ่มีแล้ว
เป็นหวัดเป็นหยังก็บ่เป็นเนาะมีแต่เจ็บแข้วเนาะ
ก็บ่ลำเป็นก็แต่ว่ามันเป็นอยู่นี่ล่ะล่ะเป็นว่าเป็นไข้นี่เป็นหวัดนี่บ่เป็นเป็นไข้นี่เป็นตลอดแบบว่ามันเจ็บแข้วตลอดเลยเจ็บแข้วได้มันเป็นไข้ คันเจ็บแข้วบ่ได้นี่เป็นไข้บ่นั่นเนี่ยคันเดือนนึง้นี่สามเทื่อเจ็บแข้วก็สามเทื่อเป็นไข้
โอ โอ้เจ็บแข้วนี่หนักโหเจ้าว่าเจ็บแข้วนะ
เจ็บแข้วนี่แบบว่าอันนี้นะมันเป็น โน่นะนี่นะเข้ามาลงคอนี่นะกินเขาได้สองมื้อสามมื้อนี่มันไข้อก
โอ้
คันเจ็บบ่ได้นี่ไข้บ่นั่นน่ะ เขาว่าเจ็บมือหนึ่งสองมือบ่ไข้ก็คันเจ็บบ่ได้เป็นสิบมือเป็นสิบปลายมือพุ่นน่ะ
เนาะ
มันไข้น่ะ
ดีแล้วบ่ไข้บ่หยังน่ะอ่า
แล้วคำว่าบ่มันเจ็บแข้วแท้ก็บ่ลำไข้บ่ลำเป็นหยังคันว่าเจ็บแบบว่า
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คาน คานแม่งเก่งกว่าเก่าแล้วเนาะ
แข็งแรงเลยแข็งแรงกว่าเก่าเดี๋ยวนี้
อ่าซ้อมไปซ้อมมาเองเลยแล้วเนาะ
ว่าเฮาแอบให้มันฝึก
อ่า
เรียนให้มัน ผู้ใหญ่ใจะดีว่าอยากให้สะเครื่องใดฝึกให้เฮ็ดแข็งแรงตัวเองจำได้แล้วให้สะเครื่องสะเครื่อง
เอออยากให้หัดไปหัดมาเรือตามเท่านี้ขึ้นขึ้นรอผู้เดียวก็ได้
ก็ได้ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะขึ้นได้ลงได้ได้แล้ว
เอา
ตอนนั้นขึ้นก็บ่ได้จำตัวเองก็บ่ได้ไปยังมายังก็มีแต่เฮาเดี๋ยวนี้แท้ มีแต่
มานี้มาฮอนนี้เนาะ
เข้าไปมันเนี่ย
นี่เก่งเราดี <laughs> มื้อนี้ก็มาลิ้นนำบ่มีหยังดอกมาลิ้นนำมาเยี่ยมยามถามข่าวว่าโลกเป็นอะไร อยู่ดีมีแฮงบ่ อ่ามาถามข่าวเบิ่งอยู่ดีมีแฮงเนาะ อ่าบ่เจ็บบ่ไข้หยังเนาะ เออสันกะไอ้กิ้งก็ดีใจแล้วมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วนี่นะ ว่าเอา ข่าวหยังไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าบ่ได้มาลิ้นนำด้นเราเด้เนาะ อ่าอ่าอ่าเอาสันกะสิ ข้อ จบคลิปแต่เท่านี้ก่อนเนาะ อ่าอ่าเอา
มา